ครับผมสวัสดีครับผมยามเย็นนะครับผมเนาะยามเย็นที่ทุ่งนานะครับผมดูท้องฟ้าดูพระอาทิตย์สวยๆนะครับผมยามมาแรงฟังเสียงหมอลำฟังเสียง ฟังเสียงดนตรีลำไปเรื่อยๆนะครับผมก็ตอนนี้ ก็มีการลำนะครับผมก็ลำเพิ่นก็ลำนะครับผมลำอยู่บนมือแล้วครับผม ก็ตอนนี้ก็เริ่มลำได้ห้าโมงเย็นนะครับตอนนี้จะหกโมงแล้วนะครับผมเนาะ ก็ดูบรรยากาศยามเย็นดูพระอาทิตย์ตกดินสิตกดินนะครับผม สวยงามมากนะครับ เอส ซี นะ มันเป็นบรรยากาศบานๆที่แบบว่า มันมันมี ความน่าหลงใหลอยู่ในตัวของมันเองนะครับผมบรรยากาศแบบนี้ นะบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินอย่างสี่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ โอ้ยนะครับ มันเป็นสีทองมันดูแบบสวยๆผมบรรยายบ่ถูกแล้วครับผม ฟังเสียงดนตรีไปเรื่อยนะครับผม เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าไปเรื่อยนะครับผมเนาะ กับบ่ฮู้หยังสิไทยหยังให้พวกเจ้าเบิ่งนะครับก็เลยมาถ่ายพระอาทิตย์สิตกดินให้พวกเจ้าเบิ่งนะ เอฟ ซี นะ แล้วก็ฟังเสียง หมอลำไปเรื่อยๆนะครับจากอ่าต้นอ้อรัตนาดาเหลานะครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็เป็นนะครับเพลงประจำปู่ปาริจิตไปแล้วนะครับผมสำหรับต้นอ้อรัตนาดาเหลาช่วงนี้ก็ไปรับงานลำนะครับผม นะโอ้เขา นะครับตอนนี้รับงานลำเยอะแยะนะครับเป็นหมอลำนะครับผมต้นอ้อรัตนา นะครับก็น้องก็ไป อ่ามุ่งทางหมอลำไปแล้ว <laughs> นะครับก็ยังมีทักทายกันมั่งนะครับผม นะ อืมเนี่ยก็นี่ก็เพลงของต้นอ้อรัตนาดาเหลาเหมือนกันนะครับผมเนาะก็ได้แต่งไว้ให้ทางลุงกับป้าเป็นเพลงประจำองค์ปู่ปาริจิตไปแล้วนะครับผม ก็เพลงนี้ก็ลำ ล่ำไปเรื่อยแล้วครับผม นะครับก็ใช้สำหรับลำ ลำถวายลำแก้บนนะครับผมก็จะเป็นเพลงที่เราใช้เปิดอยู่ตลอดนะครับผมเนาะ นะครับผมยามมื้อแลงนะครับยามเย็น นี่องค์ปู่ยามเย็น
วันนะครับผมกลับมานะครับ น้อง ไปบ้านนอกหน่อยนะครับก็เรา ให้นะครับ ไหนมาครับผม เขียวนะครับ ลองกัน
เดี๋ยวเห็นไปตั้งแต่เช้าแล้วนะ ฮะ
พัน
เห็นไปตั้งแต่เช้าเพิ่งจะกลับมานี่นะ
อันนี้นะครับผมคือ พิเศษจากลุงพลนะครับ ผม
เรียกจากลุงพลบอก
ลุงพลว่า ลุงพันมาเหนื่อยๆนะครับ
โอ้
ผมก็เลยว่า
บ่ได้กินน้ำหมู บ่ได้กินน้ำหมูหมูก็จะกินไปแล้ว
เอาเมนู เอาเมนูหวานๆเย็นๆให้ลุงพันหน่อยนะครับผม
เออ
เพิ่นว่ากันอ้าวจานให้ลุงพันนะครับ ผมชาเขียว
กล้องหายไปใช้บ่ เย็นให้ลุงพันหลังจากไปทำภารกิจมา
ชิมก่อนบ่ เดี๋ยวขอบาริต้าชิมก่อนได้ไหมครับ
โอ้ได้ได้ได้เอาเลย ชิมเลย
นี่นะครับผมคุณมาเอาเย็นๆหวานหวาน
นี่ครับผมก็
ไม่หวานเท่าไหร่นะครับ ให้ลุงพันธุ์นะครับ
นี่แหละครับผมบรรยากาศนะครับ ก็จะมีการรำถวายองค์ปู่ มีการรำถวายองค์ปู่ยามเย็นนะครับผม
หวานบ่หวานแท้บ่
หวานไม่หวานต้องลองชิม
หวาน
ถ้าอยากอร่อยเดี๋ยวใส่ผงชูรสให้
โอ้ขอบคุณครับ
ถ้าว่ามันจางเติมน้ำปลาก็ได้นะวะนะ
เอาทามอบขอทามอบ
ถ้าว่ามันจางเติมน้ำปลาก็ได้
มามามอบไหม
โอ้นะครับบรรยากาศนะครับผมนะ
เฮ้ย
พวกเขากับบ่ได้เฮ็ดหยังหรอกครับผมเนาะ
มาใกล้ๆมาใกล้ตรงกลางใกล้ๆมา
สนุกสนานหยอกกันสนุกสนานเฮฮากันไปครับผมแต่ละมื้อนะครับผม
อย่านะอย่านะโอ้ยเหี้ยหมดเลย
เบิ่งครับผมทาทรง ทาทรงอ่าชาเขียวที่ไม่เหมือนใครนะครับผม
กินมาเนาะ
เอาแม่
วันนี้จะได้กินไหมเนาะ แล้ว
บ่ได้กินง่ายดอก
ต้องขอขอบคุณทางคุณลุงนะครับ ที่ ส่งเมนูหวานๆมา
อันนี้ก็คือลุงพลว่าให้ให้จัดเมนูหวานๆให้ลุงพันธุ์หน่อยไปมาเหนื่อยมาเหนื่อยๆนะไป
อ๋อ
เป็นตานัวเนี่ย
มาวิ่งภารกิจเหนื่อยๆนะครับผมก็อันนี้ก็ ลุงว่าให้ชงให้
จัดเมนู
ไม่ได้ไปตั้งแต่เช้าแล้ว
อร่อยอร่อย
โอ้ยเฮียเฮีย
ร้อยหนึ่งนะครับผมแก้วนี้
โอ้ยร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง คือปกติทุกคนเขากินฟรี
อืม
มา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 
แปโป้
แต่
เอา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 แต้มไว้เอาโอเค
ก็โอ้ยไปตั้งแต่ตอนตอนเที่ยงเนาะว่าจะแล้ว
อันนี้จะ อันนี้จะหวานหน่อยๆมันมันนิดๆมันนิดๆ
มันบ่ เอาแล้วเขาข้าวหอมเลยครับ
เขาไม่ได้ใส่ครับเพราะพวกหอมยังไม่มา
อืมโอ้ยได้การเลยคือใจคือมันเมื่อยเมื่อยเหนื่อยๆเนาะมันบางทีมัน มันมันเพลียนะ กับพ่อแม่นอย่างนั้นแหละแต่ไม่ได้หวานๆก็มีแห้งแหละ
มีแห้งหรอบ่
โอ้ยเจ๋วเจ๋ว เฮ้ยฝีมือเบาลูกหลานลุงพลตัวนี่โอ้มาตรฐานพี่น้องอย่าบอกใคร ขอให้มีแบบนี้ทุกๆวันน่าจะดี
เฮ้ยนะครับผมก็นี่แหละครับผมบรรยากาศยามเย็นนะครับผมคุยกันสนุกสนานเฮฮานะครับเบิ่งพระอาทิตย์ต่อ เบิ่งพระอาทิตย์ตกดินต่อเฮานะครับผมก็ ก็เป็นบรรยากาศที่หน้าลานองค์ปู่ที่มีแต่เหล่า YouTube นะครับที่มาคุยกันเล่นสนุกสนานกันแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับผมเนาะ ก็นี่แหละครับผมก็เป็น เป็นเอ่อเขาเรียกว่ามุมเล็กๆนะครับ มุมเล็กๆที่มีความสุขอย่างที่พูดไว้ตั้งแต่เช้านะครับผม คือแต่ละคนนะครับผม นะครับผมหนึ่งคนก็คิดกับเราหนึ่งอย่างสิบคนก็คิดกับเราสิบอย่างนะครับผมร้อยคนก็คิดกับเราร้อยอย่าง ล้านคนก็คิดกับเราล้านอย่างนะครับผมเราไม่แต่ละคนคิดกับเราไม่เหมือนกันหรอกครับผมเนาะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะทำตามความคิดของใครได้ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมอยู่ในมุมเล็กๆนะครับผมที่มีความสุขของเราดีกว่านะครับผมนี่แหละครับผมบรรยากาศโอ้ยนะครับพี่น้องเนาะ ผมมักมักเบิ่งพระอาทิตย์ตกดิน ถ้าเป็นบ้านน้องแสงเนี่ยไว้ นางเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยเนาะ นี่แหละครับผมเนาะ อื ก็ฟังเสียงดนตรีฟังเสียงเพลงไปนะครับผมเบิ่งวิวต้นไม้เบิ่งองค์ปู่ คือ ถ้าเราขี่รถผ่านเราจะมองเห็นองค์ปู่แค่นี้ มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะคือคนเห็นแค่นี้แล้วเอ้ยอยากมาดูองค์ใหญ่ อยากเข้ามาดูข้างในก็คือมันเป็นการไม่ใช่ว่าบังทิวทัศน์โดยไม่มีนัยยะนะครับผมบังองค์ปู่โดยไม่มีนัยยะนะครับผมคือให้คนเห็นส่วนเศียรขององค์ปู่ คนจะได้เลี้ยวเข้ามาดูนะครับจะได้เข้ามาในพื้นที่จะได้เข้ามา ได้เข้ามาไหว้ได้เข้ามาถ่ายรูป นะครับผมมันเป็นนัยยะถ้าเกิดว่าพวกเจ้าเนี่ยเอา พูดตรงๆนะถ้าเกิดว่าแต่ละคนนะครับผมขี่รถผ่านก็เห็นองค์ปู่เต็มเต็มเต็มองค์แล้ว นะครับขี่รถผ่านเห็นองค์ปู่เต็มองค์แล้วโอ้ไม่เข้ามาแล้วขี่รถผ่านเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่มันมีนัยยะของมันแบบนี้นะครับผมการที่มาสร้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเพื่อบดบัง เพื่อบดบังนิดนึงคือเอาง่ายๆ อย่างพระธาตุพระธาตุต่างๆที่เราเห็นในประเทศไทย ก็เราบางทีเราก็จะเห็นแค่ส่วนยอดของพระธาตุ นะครับหรือวัตถุของจุด จุดเช็คอินจุดชมวิวหรือว่าจุดท่องเที่ยวจุดที่สักการะบูชาแต่ละอย่างคือเขาจะไม่ได้ให้เห็นเต็มองค์เขาจะไม่ให้เห็นเต็มพระธาตุนะครับผมอย่าง นะครับผม นะ ก็อันนี้แหละครับผม นะคืออย่างพวกเจ้าเห็นพระใหญ่อยู่น้ำพุน้ำผาพวกเจ้าก็บ่อยากเข้าไปเห็นแล้วองค์ใหญ่ๆนะนะเห็นไหมท่านแต่ว่าถ้าคุณขี่รถผ่านแค่นี้เอ้ยอยากเข้าไปดูว่าจะสวยงามแค่ไหนด้านในนะครับผมจัดสวนจัดอะไรเขาจัดสวนจัดอะไรจัดที่ถ่ายรูปอะไร นะพวกเจ้าก็อยากเข้ามานะครับนี่เห็นไหมก็ถ้าเห็นเต็มองค์คุณก็จะจอดรถแค่เนี้ยเห็นไหมจอดรถอยู่แค่ทางด้านนอก ถ่ายรูปเสร็จแล้วคุณก็ไป นะครับผมเห็นไหมเขาก็จะจะจอดแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปเห็นไหมนี่นี่อย่างรถคันนี้ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไป นะครับเห็นปะ บอกแล้วถ้าเกิดว่าเรามีบังเงี้ยเขาก็จะอยากเข้ามาถ่ายรูปข้างใน เพราะว่าแต่มุมนี้มุมนี้จะเห็นองค์ปู่เต็มองค์คนก็จะแค่ถ่ายรูปแล้วก็ไปไม่ได้เข้ามาสัมผัสด้านในไม่ได้เข้ามาดูจุดเช็คอินไม่ว่ามาเข้ามานี่เห็นไหมเขาก็มาแค่ถ่ายรูปนะครับผม ถ่ายรูปแล้วก็ไปขึ้นรถไป ก็ประมาณนั้นแหละครับผมเนาะ เห็นไหมก็คือด้านนี้จะเป็นเห็นองค์ปู่ปาริจิตเต็มองค์นะครับผมเนาะ นี่แหละครับผม ถึงได้บอกว่าถ้าเห็นองค์ปู่ถ้าเป็นผมผมก็ขี่รถมาแค่นี้แหละ เออขี่รถมาแค่นี้ผมถ่ายรูปแล้วผมก็ไปเห็นไหมเหมือนกับเขาถ่ายรูปแล้วเขาก็ไปเห็นปะ นะจอดถ่ายรูปแล้วก็ไป <laughs> นี่ครับผม เนี่ยเห็นปะ ตรงเนี้ยคือหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปข้างในเลยเนี่ยมาตรงเนี้ยจอดรถปั๊บเหมือนกับคันเมื่อกี้เนี่ยจอดรถปั๊บแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ไป ถ่ายแล้วก็ไปเห็นนะผมก็ประมาณเนี้ยผมมาผมก็ประมาณเนี้ยเออเห็นแล้วองค์ปู่เออเต็มองค์ ถ่ายรูปแล้วก็ไป เนี่ยองค์ปู่ปาริจิตอ่าเห็นแล้วถ่ายรูปแล้วก็ไป เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเออเนี่ย มันแค่นี้เออเห็นไหมถ้าแบบว่า ถ้าแบบว่าต่างคนขี่มาเขาก็จะมา เออ มองเห็น มองเห็นอะมองเห็นแล้วไม่เข้าไปข้างในแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่ครับผมอันนี้ก็มาพาเบิ้งมาเบิ้งพาทิตย์น้ำเร่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ